สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยกับช่อง Kingu คุวิโมซอนนะเกี่ยวกับเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle การเปิดกาชาตู้โกฮังตัวใหม่นั่นเองครับ ที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ซึ่งมันควรจะเป็นตู้จีเลนนะครับ เพราะว่าตู้ของโกคูกับเบจิต้าบลูก็เข้ามาแล้ว แล้วมันขาดแค่จีเลนอย่างเดียว แต่ว่าตู้นี้ดันตัดหน้าเข้ามานะครับ แต่ว่าก็ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเออผมถือว่าโอเคนะครับ ตัวนี้ผมอยากได้มากกว่าจีเลนด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยถ้าไม่ตายมันผมว่าสวยมากๆนะผมคิดว่าสวยกว่าจีเลนอีกนะครับ เพราะถ้าไม่ตายมันเหมือนใน The Movie เป๊ะๆเลยนะครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะเปิดกาชาเรามาดูความสามารถของโกฮัง lr ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามากันสักนิดนึงแล้วกันนะครับ เรื่องของโกฮังตัวใหม่เนี่ย เป็นตัวละครที่ผมว่าเก่งมากๆนะก็ถือคือเป็นถือเป็นหนึ่งใน The Best ของเกมนี้ในตอนนี้นะครับ อันนี้คือความรู้สึกผมนะ ผมรู้สึกว่าเป็นหนึ่งใน The Best ในตอนนี้นะครับ โอเค เรามาดูเรื่องของ Leader กันนะ Leader ก็เป็นหัวหน้าทีมรองของ Category Movie Hero นะครับ ซึ่งเอาไปเป็นลูกทีมจะดีกว่านะครับ ประมาณนี้ ส่วนเรื่องของ Passive นะครับ ยาวมากๆนะ ผมจะสรุปสั้นๆแล้วกัน คือตัวนี้มันเป็นตัวเหมือนเป็นร่างอัปเกรดเวอร์ชันของโกฮัง lr สีม่วงนะครับ ก็เป็นตัว nuke เหมือนกันที่เก่งขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับ เรื่องของ Passive เอาผมแปลง่ายๆเลย Attack Defense บวก ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีการเพิ่มคีบวกหนึ่งแล้วก็ Attack Defense บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อลูกแก้วหนึ่งลูกก็คือใช้ nuke ได้ แล้วก็ยังไม่พอนะครับ เมื่อยิงท่าไม้ตายใหญ่จะเพิ่ม Attack อีก ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ยิ่งแรงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็เมื่อเราเอ่อยิงท่าไม้ตายใหญ่ไปแล้วมีโอกาสที่จะยิงซ้ำนะครับท่าไม้ตายอีกรอบหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ แถมยังไม่พอยังไม่หมดอีกนะครับ เมื่อมีโกคูที่อยู่ใน category Movie Hero อยู่ในทีมนะครับ และ เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เวลายิงท่าไม้ตายใหญ่จะกลายเป็นติดคริทันทีนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่โคตรอภิมหาดีนะครับ โกคูที่เป็น Movie ก็อย่างเช่นโกคูฟ้าที่เป็น Movie ของไอ้ Android สิบสาม นะครับ แล้วก็โกคูเขียวที่เป็นอ่าของไอ้หมัดมังกรอ่ะเออหมัดมังกรถล่มโลกอ่ะนั่นแหละสองอันนะครับเออที่ผมคิดออกตอนนี้นะที่เป็น lr นะครับ ความจริงมันอาจจะมีตัวอื่นด้วยแต่ว่านี้ผมคิดออกแค่สองตัวนะครับ อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ เรื่องของ Active Skill นะครับ ก็ถ้ากดใช้ปุ๊บ มันจะคีบวกสิบสอง แล้วก็ Attack บวก ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn นะครับ ซึ่งทำให้ตัวนี้มันแรงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ถ้าผมพูดข้อมูลอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค เรามาดูท่ากันหน่อยแล้วกัน มาเริ่มด้วยท่าไม้ตาย สิบสอง คีนะครับ อันนี้ผมไม่มีอะไรจะพูดนะ เพราะว่า ผมว่าโอเคอ่ะ เออ มันไม่ได้แบบ หวือหวาว้าวอะไรขนาดนั้น โอเค เรามาดูท่า สิบแปด คีแล้วกันนะครับ ซึ่งผมบอกเลยผมชอบมาก <laughs> สิบแปด คีอย่างเท่ ย่า อืม ดูดิ ดูดิ นี่ถ้าคุณเอาไปเทียบกับใน The Movie อ่ะ อย่างเป๊ะนะครับ บอกเลย แล้วดู โอ้โห คือพี่จะเท่แบบไม่กลัว แบบกลัวคนไม่เปิดพี่ได้ไง โอ้โห เท่อะไรปานนั้นนะครับ คือตอนนี้ผมไม่ได้อยากได้จีเลนแล้วนะครับ อยากได้โกฮัง นะครับ ซึ่งจีเลนไม่ได้ไม่เก่งนะ เอาจริงๆเก่งนะครับ แต่ว่าผมอยากได้โกฮังมากกว่า เพราะว่าถ้าไม่ตายมัน มัน อื้อหือ เออ ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ โอเค เราก็มาเปิดกาชาเลยกันนะ มาเราจะเปิดให้ครบ สองร้อย เพชรกันไปเลย ดูไปเลยว่าเรทเป็นยังไงนะครับ ซึ่งข้อดีของตู้ ตู้นี้ก็คือจะมีการ drop rate เอส เอส อาร์ คูณสองนะครับ แต่ว่าข้อเสียของตู้นี้ก็คือส่วนมากที่มัน drop คูณสอง มันจะมีพวกตัวแบบ กระเลวกระลาดอ่ะ เออ ตัวแบบไหลโชว์อ่ะ ไหลโชว์ทั้งเพนะครับ บอกเลยเนี่ย เนี่ย ดู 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 อันนี้พอรับได้เป็นหัวนะ เป็นตัว sup ทีมมูวี่ฮีโร่นะครับ โอเค อันนี้ตัวระเบิดพลังนะครับ พิโกโล อันนี้ก็ อ่ะ โอเค โอเค เออ ที่เหลือก็ อื้อหือ อะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเค โอเค อ่ะ ประมาณนี้ มา ได้เวลาแห่งการเปิดกาชากันสักทีนะครับ เราจะเปิดกันสี่รอบนะ แล้วก็ เอ่อ ถ้าตู้เจนมาผมอาจจะเปิดแบบชิวๆแบบโยนเพชรไปสักร้อยเพชรอะไรเงี้ย เออ เพราะว่าผมเปิดตู้ไอ้ตู้นี้ไปแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็เกลือไปแล้ว เปิดไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะครับ อันนี้ผมอุตส่าห์ไปเก็บมาใหม่ แล้วก็มาเปิดตู้นี้โดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าอยากได้นะครับ ได้คือโอเคมาก โอเค มา โอ้ย พูดจนเหนื่อย ผมบอกเลยว่าตัวนี้ถือว่าเก่งมากๆนะ ซึ่งผมก็อยากได้มากๆ เอามาแทนโกฮังม่วงที่ ผมยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทีนะครับ โอเค โกฮุยเบจิต้า โอเค มา เฮ้ย ฟิวชั่นไหม ฟิวชั่น เอาว่ะ เฮ้ย ถ้าฟิวชั่น เฮ้ย lr แล้ว lr แน่นอนแล้ว เดี๋ยว ครั้งแรก เดี๋ยวก่อน What is อื้อหือ เฮ้ย อย่างนี้โกฮังแล้วป่ะ ใช่ไหม ใช่ไหม อย่างนี้โกฮังแล้วใช่ไหมเนี่ย อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ใช่ lr อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เอาว่า เอาว่า ลุ้น เหลือแต่ลุ้นแล้วว่าได้ lr ตัวอะไร อุ้ย เฮ้ย ทั้งตัวนี้ โอเค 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 แต่ไม่ใช่ lr นะ เมื่อกี้ไม่ใช่ lr นะครับ อุ้ย แต่ว่าถ้าอยู่นะเนี่ย ดูดิว่าจะได้อะไรนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ lr ปึ๊บ เฟดเอา Nope. โอ้ มีเอ็งอยู่ในตู้ด้วยเหรอ โอเค โอเค Android สิบเจ็ด สิบแปด ก็ถือว่า ก็โอเค เพราะผมชอบทีม Android นะครับ โอเค โอเค ถึงแม้จะไม่ได้ lr โกฮังก็ตาม อย่าถ้าได้ lr โกฮังนี้ โคตรพีคนะครับ ตั้งแต่ครั้งแรก มา รอบที่สอง ไป ดูดิว่าคลิปนี้เราจะได้ lr สักกี่ตัว หรือว่าจะได้แค่ตัวนี้แล้วก็จบไปเลยนะครับ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เฮ้ย แต่ว่ามันลุ้นอะไรได้ ตู้นี้มัน เอส เอส อาร์ สามตัวขึ้นไปอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ อ่า รู้สึกว่าไอ้สามตัวเมื่อกี้มันการันตี เอส เอส อาร์ สามตัวขึ้นไปมั้ง เออ ถ้าผมจำผิดก็ต้องขออภัยนะครับ ซึ่งไอ้ตู้นี้มันเพิ่มเรทอยู่แล้วไง เออ ก็เลยแบบ อืม มันก็นั่นแหละ ไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะครับ พิโกโล กีรูเดการ ไอ้ตัวเนี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นานแล้วด้วยนะครับ ไป อึ๊บ โอ้ แต่ละตัว ไอ้ตัวนี้ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ บอกเลย โอ้โห แต่ละตัว เอามาทำไม ขอ lr ไปได้เลย อ่า บิว อันนี้มันตัว อี ซี เอ บอกว่าจำไม่ได้นะครับ น่าจะใช่นะ แต่ผมน่าจะยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มั้งตัวนี้นะครับ ก็ถือว่า ไม่ดี <laughs> ไม่ดี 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 มา รอบที่สาม ไป มันต้องได้ lr สักตัว ผมว่ามันต้องมาวันนี้ เอา ผมขอให้โกฮังพออะ โกฮัง lr เนี่ย พิโกโล มัน อันนี้มันดูไม่มีอะไรนะ สงสัยดวงหมดกับไอ้ ไอ้รอบแรกนั่นแหละ ที่เหลือก็ คงไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ ตอนนี้นะ โอเค อย่างเศร้า เย้ โกเท้งออกมาทำไมวะ ไป สาม แต่ผมว่าสำหรับผู้เล่นใหม่ตู้นี้ก็ไม่ได้แย่นะ เพราะว่า มันเพิ่มเรทด้วยไง แต่ว่าสำหรับคนที่เล่นไปแบบ แบบนานแล้วอะ คือแบบ ตัวละครที่อยากได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการแบบตัวไหนเก่งไม่เก่งแล้ว ขึ้นอยู่กับความชอบไม่ชอบล้วนๆนะครับ ผมบอกเลย เออ หลังๆคือแบบถ้าคุณผ่านแบบทุกอย่างหมดแล้ว ไอ้นี้ตัวฟิเซอร์นี้ผมมี ปลดหนึ่งมั้ง ปลดหนึ่งนะไป โอเค ไม่ต้องมีสูตรอะไรทั้งนั้นไป กดให้หมดหมดกันไป คราวนี้เดี๋ยวไปเก็บเพชรใหม่นะครับ เพราะเดี๋ยวก็น่าจะแจกอีกแหละ เออ พอจีเรนเข้ามานะครับ ผมว่าเกมนี้เก็บเพชรง่ายสุดแล้วมั้ง เออ ตั้งแต่ที่ที่เล่นเกม มือถือมานะครับ ถ้าไม่รวมโจโจ้ไดมอนด์เรคคอร์ดนะ พิโกโลโกฮังเหรอ อืม พิกโกโลโกฮังนี่มี combination ไหมผมจำไม่ได้นะ ไอ้ยา ยังไม่ได้โกฮังจริงเหรอ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
โกคู ปลดปลดสามเลยตัวนี้เพื่อนผมปลดคุณสามแล้ว คุณพี่โกคุณโกคูฟิเซอร์ โอ้ my god เอาก็ยังดีก็ยังดีก็ยังดี lr สองตัวเนี่ยไม่แย่นะครับสองร้อยเพชรได้ lr มาสองตัว ก็ถือว่าโอเคมั้งผมว่านะ เย่ บีต้าตัวเนี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นานแล้วนะครับ ตัวต่อไป โอเค จะว่าเกลือก็ไม่ได้นะ เพราะว่า อ่า คาลอรี่ <laughs> คาลอรี่ โอเค คาลอรี่ ก็ถือว่า ผมถือว่าโอเคนะ เออ ถึงแม้ว่ามันจะดูแบบ lr จะไม่ใช่ตัวที่ต้องการก็ตาม แต่ว่า สองร้อย เพชรได้ lr สองตัว ผมถือว่าดีมากๆแล้วนะครับ โอเค วันนี้คงไม่มีอะไรนะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ติดตามช่องเราครับในเกม King of Fighter King of Fighter ขออภัย จะมีเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle แล้วเกมอื่นนะครับ ส่วนเกม อื่นๆที่ว่ามาเนี่ย เดี๋ยวจะมีเกม เข้ามาเรื่อยๆนะครับ จะมาจะเล่นเรื่อยๆ ลงเรื่อยๆนะครับ โอเค วันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะครับ สวัสดีกับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดี สวัสดี ครับ